ฟินฟินนะนะผม
อ้วนแบ่งบ้างนะ
เริ่มเลยค่ะสองใบพอเดี๋ยวไม่เนียน มีคนลืมเงินไว้ในห้องน้ำค่ะเยอะด้วย
วางเสร็จแล้วขึ้นไปบอกครู
ฮะอีหยังเสื้อดาดใครส่งเสื้อมาแกล้งครูส้มจี๊ด
โอ้โหทำไมมันฟินอย่างนี้
พูดแบบเนี้ยไม่ต้องดูใช้พลังสามสิบ
เฮ้ย
อะเด็กชายกายดูอะไรอะ
หล่นลานโลกใหญ่
ป่าผมเฮ้ยผมผมแห้วเฮ้ยผมผมแห้วเฮ้ย
เฮ้ยปุกกี้ทำไมพริกมันเข้าไปอยู่ในถุงนี้ได้อ่ะ
ถามจริงนี่โง่หรือแกล้งโง่เนี่ย
ถามจริงแพรรี่อ่ะมันยังไม่รู้เลย
ฉันไม่มีถุงพริกฉันไม่กินเผ็ด
ฉันหมายถึงว่าทำไมพริกถึงเข้าไปอยู่ในถุงนี้ได้
ฉันบอกว่าฉันไม่กินเผ็ดแต่ทำไมในนี้ไม่มีเป็ดอ่ะ
อ้าวที่อย่างเงี้ยกวนกันได้
จะไปยากอะไรเขาก็เด็ดพริกเอามาอบแล้วก็ใส่ซอง
โอ้ว่าเฮ้ยเบาๆดีคนกำลังได้ความรู้
นี่เองมองเป็นความรู้เหรอ
กี้วันนี้ครูส้มจี๊ดอะมีสอบเทสนะ
มันไม่กลัวหรอกฉันฉลาดฉันเตรียมพร้อมมาแล้ว
เฮ้ยหันมาบอกกันบ้างนะ
เองนี่ไม่มีความรู้รอบตัวเลยนะ
ฉันอะมีแต่ความรู้รอบโต๊ะ
ตัวนี้เขางอกหมดแล้ว
คนนะไม่ใช่นางฟ้า
คิดอย่างนั้นเหรอพูดได้ไหมมันจะบอกว่าเองเป็น
หยุดมันน่ะบอกว่าฉันน่ะเป็นคิตตี้
เออหน้าอย่างเงี้ยนะคิตตี้หล่อนไม่ใช่คิตตี้หรอก
แล้วฉันเป็นอะไร
ขี้เป็ด
นี่นักเรียนมากันครบหรือยังคะ
ขาดชายกายครับ
แล้วเด็กหญิงแยมโลไปไหนล่ะ
นี่หนูตัวเล็กมากมั้งคะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโลหายไปไหน
อ้วนจะเล่นเพื่อ
อืม
พวกเรากำลังจะโดนดูดนะเว้ย
รู้แล้วสร้างเวหาอยู่
แล้วเวหาคืออะไร
คือเส้นทางของสายตลกอะไรเงี้ย
โอ้ฉันไม่เก่งอังกฤษด้วย
เงียบเลยนะคะนักเรียนชอบเอาของเล่นมาเล่นที่โรงเรียนกันมันเป็นยังไงฮะ
เพราะเธอเพราะเธอ
เพราะเองอ่ะ
เพราะเธอ
มันเป็นยังไงฮะ
อ๋อเดี๋ยวครับแม่ได้แล้วครับคนส่งของเอามาไว้ให้หน้าโรงเรียนครับ
โอ้โหยังไม่เข็ดกันอีกเหรอเอามาชิ้นมาเริ่มเลยรอบนี้
อ๋อขอบคุณครับแม่ครูเขาไม่ว่าหรอกครับแม่ผมเพื่อนลุง thank you คุณมาม
หึชายจะมัมอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้เรื่องอ้วน
ดูนั่นสิคะเอาของเล่นมาเล่นที่โรงเรียนครูส้มจี๊ดต้องยึดซะแล้ว
เป็นไงอ้วนโลลิกบวนใหญ่
ลูบิก
เออนั่นแหละ
ไม่กลัวโดนยึดเหรอ
ก็บอกแล้วไงผมเพื่อนลุง
เดี๋ยวรอดูนะคะ
เพื่อนลุงใครจะกล้า
เพื่อนลุงอ่ะตัวรีบยึดเลย เลิกเรียนเดี๋ยวครูคืนให้ไปเข้าห้องเรียนได้แล้ววันนี้มีเทส
ผมเพื่อนลุงนะนะครูไม่กลัวหรอกครับ
ไม่
ครูครับ
โธ่ ลุงจะมาใหญ่กว่าครูส้มจี๊ดได้ยังไงให้มันรู้กัน สอบเทสไปภาควันนี้สัตว์โลกใต้ทะเลมีอะไรบ้างบอกมาคนละห้าชื่อ
ห้าห้าชื่อ เขาบอกห้าชื่อชื่อห้าอะไรล่ะ
เออผมพูดผิด
เดือดร้อนแล้วฉันไม่ได้อ่านมาด้วย
เอ็งตอบไปเลยข้อที่หนึ่ง
เป็ด
เอ้ารู้ได้ไง
ก็รู้ไงเพราะเองจะล้อค่ะ
อืมหลบทัน
อืมพี่อ้วนอ่านมาแล้วสบายมาก
อ้วนอ้วนอ้วน
โตใครตัวมัน
ไม่ต้องไปบอกมันหรอกให้มันสอบตก
ใจร้าย
ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ แต่ห้ามรอกันนะ
<laughs> อย่างนี้ต้องตัดเข้าวิธีที่หนึ่งแล้ว โอ๊ยปวดท้องหนูขอเข้าห้องน้ำก่อนค่ะปวดมากเลยค่ะ
แปลกๆนะเราอ่ะ
ไม่ต้องพูด
เอาไปไปไปทำข้อสอบทีไรปวดท้องทุกที
ค่ะ
โอ๊ย
<laughs> ไม่ฉลาดนะคิดไม่ได้แน่ค่ะแผนเป็นยังไงอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เราจะแกล้งเอาแบงค์พันใส่ไว้ตรงนี้เริ่มเลยค่ะสองใบพอเดี๋ยวไม่เนียน จากนั้นเราก็เดินไปบอกครูส้มจี๊ดว่ามีคนลืมเงินเอาไว้ หลังจากนั้นคุณครูก็จะเดินออกมาเราจะได้แอบดูข้อสอบเทสของเพื่อนๆอย่าไปทำตามนะคะมันไม่ดีหรอกแต่เนี่ยเป็นแค่ละครฝากด้วยนะเจ้าแบงค์กลาโมลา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 หนูนิดฉลาดจริงๆฉลาดกับเรื่องพวกนี้ โหยอย่างโล่งเลย
อุ๊ยเหม็นเลยอ่ะ
เหม็นปากหล่อนอ่ะ
อุ๊ยแรงนะ
ชิวๆเลยชิวๆครูคะ
อะไร
อะไร หนูมีเรื่องจะบอก
บอกอะไร
มีคนลืมเงินไว้ในห้องน้ำค่ะเยอะด้วย
จริงเหรอแบบนี้จี๊ดต้องไปดูซะแล้วสิ้นเดือนยิ่งช็อตช็อตอยู่เดี๋ยวครูมานะ เอ๊ะไม่ได้สิเงินของคนอื่นเราต้องเอาไปคืน
เฮ้ย
เฮ้ยอยา
จริงๆอ่ะพวกเราไม่ต้องทำข้อสอบหรอกดูโทรศัพท์กันดีกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนของพี่นิด
ฮะ อย่างนี้ก็เลี่ยมเลยดิ
เฮ้ยอย่าดู
งั้นคุณก็ไม่ต้องดู
เฮ้ยผมพลาดได้ไงล่ะ
ชอบมากเลยอ่ะดูพวกเปรียบเทียบแบบเนี้ยข้าต้องรับพลังก่อนชาแซม เฮ้ยทำไมข้าไม่เปลี่ยนเป็นยอดมนุษย์สักทีอ่ะ
เฮ้ยมันดูเรื่องเดียวกับเราเลยอะ
ลี่ชอบตัวละครไหน
แบ็กอดัมมาสิ
แต่ผมชอบ The Flash
ตัวจริงก็เป็นอย่างนี้เว้ยได้พลังจากพ่อมด
แสดงว่าพ่อมดต้องตัวใหญ่
ใช่ลูกมดก็ต้องตัวเท่านี้เฮ้ยจะบ้าเหรอพ่อมดที่มีเวทมนต์จะเสกแกเป็นอะไรก็ได้ นางเป็ดเบาๆดิ
อย่างนี้ฉันต้องหา The Flash ดูเพื่อแปลงร่าง
สู้แบ็คอดัมฉันไม่ได้หรอกเว้ย
ทำไมเองแปลงร่างไม่ได้
ไม่รู้ดิ
อ๋อเพราะเองสวดคาถาผิด
จริงเหรอ
เองต้องทำมืออย่างนี้แล้วก็บอกว่าชาไข่มุก
มันไม่ใช่
เอองั้นพูดใหม่ชามะลิ ฉันผิดอีกแล้ว
พวกไม่ตั้งใจ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวครูมาโดนด่าแน่พวกเจ้า
ไม่กลัว
ไหนเงินที่คนลืมไว้ในห้องน้ำไหนกัน อุ้ยไม่เห็นจะมีเลย อ้าว โอ้โหสองพันเลยนะเนี่ย เดี๋ยวตรวจเช็คก่อนช่วงนี้ของปลอมระบาด อุ้ย เต็มเต็ม เอ๊ะจี้ส่องดูแล้วไม่มีลายน้ำเลยเฮ้ยใครมันช่างกล้าหลอกเรา
ไม่ยากไม่ยากลาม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 
เสียสมาธิกับพวกมันจริงๆเลย
ใช่อ้วนเด็กไม่ตั้งใจเรียน
ใครมันช่างกล้าเอาแบงค์พันปลอมเนี่ยมาหลอกครูส้มจี๊ดฮะ
พลังนะครับ ใครจดชื่อใครเขาก็เลยรีบวิ่ง
เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนครูส้มจี๊ดได้ยินเสียงอะไรนะคะ
ครูขาพวกมัน
ถ้าเองฟ้องนะขนมในตู้เย็นของเองอะข้าจะกวาดล้างให้หมดเลย
เด็กหญิงยามโลมีอะไรจะบอกครูเหรอคะ
เออหนูจะบอกว่าพวกเราทุกคนตั้งใจสอบมากเลยค่ะ
โอ้โห เยี่ยมมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว แต่เดี๋ยวนะอย่าให้รู้นะว่าใครเอาแบงค์ปลอมมาหลอกครูส้มจี๊ด
ใช่เขาทำ
ผมไม่เลี้ยงหรอกคุณนะ
ฉันไม่หลงเลี้ยงเธอนะ
คืออะไร
หวังว่าจะไม่มีใครมาเกรียนใส่ครูส้มจี๊ดอีกแล้วนะ
เฮ้ยโล
เฮ้ยอย่ามาชวนฉันออกนอกลู่นอกทาง
ชินจังตอนใหม่ออกแล้วนะเว้ย
ก็แค่ชินจังฮะว่าไงนะอยากดูอ่ะ
เองก็หาวิธีสิ หัวเราะอะไร
ฉันคิดแผนได้แล้วนะเซ
ฮะมันตลกมากเลยเหรอคะทำข้อสอบเนี่ย
มันง่ายมากเลยค่ะ
เอาเหรอเหรอเหรองั้นทำไปทำไป
โลอย่าทำแบบนั้น
ชินจังเลยนะอ้วนที่เราชอบดูอ่ะ
ตอนเดียวไม่ได้ทั้งสองตอน
เจ้านี่
ฉายาพี่อ้นคืออะไรๆอืมเดี๋ยวว่ารู้จักกันดี
อ้วนคนเทา
โธ่
เบาๆค่ะอย่าคุยกันทำข้อสอบไป
อ้วนอย่าทำแบบนั้น
ผมจะดูชินจัง
เจ้าโลรีบคิดดิฉันดูไม่ต่อเนื่อง
ไวๆดิอย่าให้ถึงมือชาย
เจ้าโลไว้ดิผมทำเสร็จแล้วรอดูการ์ตูน
ใจเย็นๆดิฉันยังทำไม่เสร็จำนี่เองว่าค่ะ
แมวน้ โอ้ยบอกให้ต่อไปจะได้รีบทำให้เสร็จ
อ๋อดูว่าบูลลี่ฉัน
แมวน้ำเขียนไป พยุนด้วย
เอ้าด่าฉันเหรอ
โอ้ยบอกให้เขียนไป
ยังว่าฉันเป็นบาบายูนะ
โอ้ยให้ตอบ
โอ้ยหลังบอกได้ยินมันเป็นเตือนใจ
ทำเองค่ะทำเองไม่บอกกันเดี๋ยวโง่ ระวังโง่ค่ะบอกกันนะ
นางเป็ดครูเขาว่าอย่าง
เองหรือฉัน
เสร็จแล้วเว้ยทำตามแผนได้
เจ้านี่คิดจะทำผิดแต่ยังมีศีลธรรม
เอ้าก็ต้องทำให้เสร็จก่อน อืมไอเดียฉันมาละครูขาหนูขอญาต
ไปไหนคะ
เออหนูลืมซื้อดินสอกับยางลบค่ะจะไปซื้อที่สากล
ไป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 
จริงเหรอโล
จะพูดเพื่ออะไรแล้วบอกให้ข้าทำตามแผน เดินไกลด้วยไปร้านไปรษณีย์ เราแค่ไปซื้อสองพัสดุแล้วก็ใส่เสื้อไว้ในนี้ส่วนจะเป็นเสื้ออะไรรอติดตามชมเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ วางเสร็จแล้วขึ้นไปบอกครู หนูกล้าบอกครูแต่หนูบอกกล้าบอกอาเอ้ยเราจะไปดูชินจังนี่นะแล้วมาร้องทำไม มาแล้วค่ะ
รอไปทำอะไรมาหรอ
ไม่ช่วยแล้วเป็นตัวถ่วงอีก
ไปนานเลยนะคะ
ครูส้มจี๊ดค่ะ
มีอะไรคะ
คือว่าคือแบบคือคือแบบอ่ะ
เฮ้ยจะพูดก็พูดสิ
เอ่อคือว่ามีพัสดุมาส่งครูส้มจี๊ดค่ะหนูเลยรับไว้ให้
จริงเหรอ
เพื่อจะดูไหม
อุ้ยโลเป็นเด็กดีนั่นเนี่ยรับของให้ครู
ในรอบพันปีมั้งโอ้โหฉันอยู่นานขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงเหรอขอบใจนะเด็กหญิงแยมโลสงสัยคุณแม่ส่งปลาร้ามาให้ครูกิน อ๋อขอบใจนะจ๊ะ
ค่ะ ชินจัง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 จอมแก่นตอนบ้านของคาสมะคุงเป็นที่พักร้อน
โลตอนนี้เคยดูแล้ว
แต่ฉันยังไม่เคยดูไงเจ๊เจ๊เจ๊ โอ้ไม่เคยดูก็ไม่ต้องดูเจ้า อ้าวมันหายไปไหนอ่ะ
ยูวี่
จะสิงฉันอยู่แล้ว
ดีมากเลย
ยกนิ้วให้เลย
นิ้วอะไร
นิ้วโป้ง
หรอ
เฮ้ยเพื่อนๆอย่าทำแบบนั้น
กี้ไม่ต้องพูด
อย่ามาสแลนนะเจ้ากี้จะเป็นคนดีวันเนี้ย
ฉันจะได้พลังจากพ่อมดเหรอ
ถ้าเราเป็นเดอะแฟลชนะจะวิ่งเร็วขนาดไหน
อุ้ยน่ากินน่ะ
อุ้ยมัวแต่กิน
ยืนน้ำลายไหลเลยเด้ออ้วน ชินจังชินโนสึเกะก็คือพ่อเมง
คิดว่าเสียงดีมั้ย
เดี๋ยวไม่ต้องลุก
ผมลุกอยู่แล้ว
โอ้ยลุกที่หมายถึงว่าดูอ่ะ
อ้าวมันแน่มันเป็นงงเลย
ฉันรู้อยู่แล้ว
เออยู่ไหนนะปลาร้าของคุณแม่ นู่นเอง
เอ๊ะทำไม
ปลาร้าถึงใส่ซองมา โอ้ยเราก็ซื่อบื้อเนาะไม่ได้อ่าน เสื้อของครูส้มจี๊ดคุณแม่ส่งเสื้อมาให้เหรอเนี่ย สงสัยตัวเล็กหน้าดู ไหนไหนขอดูหน่อยซิเสื้ออะไร หึ ฮะอีหยังเสื้อดาดใครส่งเสื้อมาแกล้งครูส้มจี๊ดน้องๆนักเรียนทางบ้านรู้ไหมคะเฮ้ยใครช่างกล้านะโดนตั้งแต่แบงก์กาโม่แล้ว
ดีไหมพี่อ้วน
อืมดีดีดีแต่มันคว่ำไปแหงนขึ้นมาหน่อย มันเยอะไปตรงกลางสิ งึ่งดีดีดีค้างไว้
โอ้ยฉันเมื่อย เออได้ได้ได้
เพื่อนเพื่อนนะไม่เสร็จก่อนสิ
ไม่ต้องยุ่งกี้
หน่อยแน่ ใครบังอาจ
แม่ของเขา เอดู
เอ๊เหมือนเมื่อกี้ครูได้ยินเสียงอะไรนะ
อ๋อข้างตึกค่ะก่อสร้าง
แต่เหมือนครูได้ยินเสียงอยู่นะเมื่อกี้
ไม่มี
มี
เฮ้ย
สรุปมีหรือไม่มีคะ
มีค่ะมี
ถ้าหล่อนพูดนะตะกี้ขู่มัน
อ้าวของเล่นบ้านเองอะเรียบร้อย
มีอะไรคะเด็กหญิงปุกกี้
ไม่มีค่ะหนูจะบอกว่าใกล้เสร็จแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
ของเล่นเองอะตุยจำเอาไว้นะ
ของเล่นเองอะ อะไรอะชาย
เอ้าคุณจะขู่เขาแต่คิดไม่ออก
ฉันขู่คนไม่เป็น
กี้
อะไร
ของเล่นเองตุยนะถ้าปากโป้ง
โอ้ยรู้แล้ว
สองอย่างแล้วนะคะใครกล้ามากระตุกหนวดจี๊ด
เสร็จแล้ว
เจ้านี่ก็ขยันดีเหลือเกินฉันเสร็จเหมือนกันแต่นางเป็ดยังไม่เสร็จ
ใช่จะบ้าเหรอฉันเสร็จห้าข้อแล้ว
ทำเองเหรอ
อืม
ใครเสร็จแล้วออกมาส่งค่ะ โอ้โหเด็กหญิงแยมโลคนแรกเลยนะคะ
คนเราต้องมีการพัฒนาค่ะ
แต่หน้ามันนะคะไม่พัฒนา
อุ๊ยแรงมากนะหล่อนน่ะหน้าฉันออกจะสวย beautiful
เสร็จแล้วค่ะ
เชิญค่ะ ฝีมือใครรู้ไหมเด็กชายติน
อืมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ขออนุญาตส่งค่ะ
จ้า เด็กชายกายพอรู้ไหมใครแกล้งครู
เออเดี๋ยวผมให้ลูกน้องไปสืบให้นะลูกน้องผมอยู่แถวกกนแปด
กรมอะไรคะ
เดี๋ยวผมขอคิดแป๊บหนึ่ง
กกนแปดกรมอะไรคะ
กรมกลางนาหมู่แปดลูกน้องผมอยู่ที่นั่นนะมีอะไรโทรไปได้เลย
ขอขอเบอร์โทรหน่อยค่ะจะได้โทรไปหาเขา
ไม่มีเหมือนกัน
เสร็จแล้วค่ะ
กี้ Netflix ตอนใหม่ที่หล่อนชอบดูเข้าแล้วนะ
หรอ
แต่คุณต้องคิดแผนช่วยพวกเรา
โอ้ยเอาไงดีอะสับสนกับตัวเอง
โอ้ยปุกกี้ Netflix ตอนใหม่มาไม่ดูเหรอ
อย่าไปเชื่อมันแล้วเป็นเด็กดี แล้วทีนี้กี้ต้องเชื่อใครอะ
โอ้ยเอ็งต้องดู
อย่าดูโอ้ยหยุดอย่าเพิ่งเถีย กัน
เด็กหญิงปุกกี้ไปหาหมอไหมคะ
หนูไม่ได้บ้าค่ะ
เหรอคะ
ขอส่งก่อนนะเดี๋ยวมาเคลียร์กับพวกเจ้า อ่ะสรุปว่าไง ดูสิตอนใหม่สนุกนะ ไม่เอาสิกลับไปดูที่บ้านวันหยุดดีกว่า ไม่ต้องเถียงกันมาเป่ายิงฉุบยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ข้าบอกแล้วข้าเก่งเป่ายิงฉุบ เฮ้ยแพ้ได้ไงวะเฮ้ยแพ้ก็ต้องยอมรับสิวะ เฮ้ยเสียงเล็กของข้าของข้า โอ้ข้าลืม โอ้ยสรุปจะเอายังไงก็ตามนี้แหละ
เล่นอะไรของมัน
จบแล้วนะเว้ยพวกเองอ่ะโอ้โอ้เร็วเร็วเร็ว
ส่งกันครบแล้วเดี๋ยวครูส้มจี๊ดเริ่มตรวจเลยนะคะ
หยุดก่อนครับ
มีอะไรหยุดทำไมจ๊ะ
ลูบิกของชายกายอยู่คนเดียวตอนนี้เหงา มากเลยครับ
ดราม่ามา
เออใช่รูบิกเขาก็มีหัวใจนะคนสัตว์สิ่งของจี๊ดจะไปทำร้ายเขาได้อย่างไร ขอบใจนะเด็กชายตินที่เตือนสติ ฝากคนไปนำรูบิกตัวนั้นเข้ามาให้ครูที
ใช่แล้วคุณน่าจะเหงาน่าจุ
โอ้ยดราม่าทูมาแล้ว
ไม่ต้องพูดถ้ารูบิกอยู่ตัวเดียว
เขาจะทำอะไรอะชาย
อ้าวคุณก็คิดให้จบท่อนสิ
เขาคงจะเหงาว้าเหวเหมือนหนูนิด
ไปกับเขาเดียว
เป็นสิการอยู่โดดเดี่ยวลำพังมันน่าเช่า
เช่าทำไมแล้วทำไมถึงไม่ซื้อสด
เช่าไปก่อนยังไม่มีตังค์
จะบ้าเหรอ
พวกพี่โดนคุณแม่หาข้าขนม
ไม่เกี่ยว
อยากร่วมด้วย
สรุปไม่มีใครไปเอาจี๊ดไปเอาเองก็ได้มีแต่คนร้องไห้ ข้าขอโทษด้วยเจ้าจะไม่เศร้าอีกต่อไป เปิดประตูให้จี๊ดที โอ้ยหนัก
อุ้ยถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้เรียกรูบิกแล้ว
โอ้ยแล้วเรียกว่าอะไรอะคะ
ลูบิกลูบิก
โอ้ยจะตะโกนทำเกลืออะไรอะ
ก็มันใหญ่เกิน
โอ้ยกินลำโพงเข้าไปเหรอคะ อึ๊บโอ้เดี๋ยวครูยกไปทางนู้นนะคะ
ไม่ต้องหรอกค่ะหนูขอดูแลเจ้านี่เอง
โอ้โห เป็นคนดีมากเลยไม่กลัวว่าโต๊ะตัวเองจะรก
เชิญครูไปสอนต่อเถอะค่ะ
จ้าขอบใจนะ
คือรู้ไหมคือรู้ไหม
แต่ถ้าเราดูแบบเนี้ยต้องปิดเสียงนิดนึงนะ ไม่เป็นไรดูแบบนี้ไปก่อน
ขอบใจมากเลยนะเด็กหญิงเยมโลที่ให้ครูวางไว้ตรงนั้นน่ะ
บอกเป็นอย่างค่ะเด้อค่ะเด้อ
เฮ้อฟลิน เราดูบ้างดิ นางเป็ดผมอยากดูบ้าง
ได้ได้โอเค
ฟินฟินล่ะที่นี้
ฟินแน่
วางไว้เลยลักกี้ขอบใจมาก
ดูแบบฟลินฟลินครูไม่เห็น อะไร
รูบิกอยู่นี่
เป็นอะไรคะเด็กหญิงยำโล
เปล่าค่ะ
อยากดูต่อไหมส่งมาก่อน
อืมเล่นแผนนี้เหรอเจ้าอ้วนร้ายนะเรายกไปตอนไหน
นางเป็ดทำ
นั่นไงดีๆให้ฉัน
เองให้ความร่วมมือกับมันเหรอ
ก็อ้วนชอบเลี้ยงข้าวฉันอะ
เห็นแกกิน
มีแหละ
ฟินฟินนะนะผม
อ้วนแบ่งบ้างนะ
อ้วนแบ่งด้วยแบ่งด้วย
แบ่งด้วยแบ่งด้วย ได้
อ้าวเด็กชายตินรับรูบิกไปเลี้ยงดูแล้วเหรอคะปรบมือให้เด็กชายตินหน่อยแล้ว
เบื้องหลังของความสำเร็จนั่งแอบดูการ์ตูน
กี้ฉันหน่อยมันไส้
เออว่ะ
อ้วนเอาคืนมาได้แล้ว No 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 กี่จัดการมันเลย
ขอรับเลี้ยงดูบ้างสิกี้ก็เป็นเด็กดีนะ อ้วนอ้วน รูบิกอยู่นี่
เฮ้ย กี้ทำแบบนี้เหรอหน่อยเดียวคืนมันนี่
สมน้ำหน้าอ้วนเอาโทรศัพท์คืนมา เป็นไงอดดูทั้งคู่
เล่นกับใครมาเล่นเล่นกับคุณหนูปุ๊กกี้
อย่าลืมแบ่งพวกเรานะ
แบ่งพวกเราด้วย
อ้าว
โอ้โหสนุกมากเวอร์
จะแบ่งไม่แบ่ง
ไม่เว้ย
แบ่งไหม
ไม่จ้ะอยู่ในมือปุ๊กกี้แล้วดูคนเดียวทั้งวันจนจบอ่ะ
จัดการมันชาย
ทำไมเองเป็นคนแบบนี้
เฮ้ยส่งมาด้วยดิกี้
ไม่ ดูปากหนูกี้นะไม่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 
เฮ้ย ไปเคิร์มมาตามมาทำไม
คุณก็เคิม
อะไร ไม่ได้การละ
การเป็นใครอ่ะ
เออดูผมนี่ เจ้ารูบิกอยู่กับชายนะ
ใช่ยา
ทำหน้ามันหนักเจ้านี่
ก็หนักจริงอ่ะ
ถ้าเป็นฉันนะใช้พลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้ว
เชิญคุณโมไปผมดูต่อแล้วโอ้โหทำไมมันฟินอย่างนี้รูบิกยาของชายไกลที่แท้ทรู ขอบใจมากนนน
เออไม่เป็นไร
ผมไม่ได้หมายถึงคุณผมหมายถึงน้องรูบิก
พูดแบบเนี้ยไม่ต้องดูใช้พลังสามสิบ
เฮ้ย
เอ๊หัวเราะอะไรกันนะคะนักเรียน ฮะเด็กชายกายดูอะไรอะดูอะไรนะคะ
หล่นลานโลกใหญ่
เปล่าผมเฮ้ยผมผมแห้วเอ้ยผมผ่องแผ้วโอ้ย
ไหนเมื่อกี้ดูอะไร
เออเปล่าครับผมดูนาฬิกาว่ามันตรงกับโทรศัพท์ไหม
แล้วทำไมต้องพูดผิดพูดถูก
ผมตื่นเต้นครับ
อืมแล้วไป
โอ้เกือบไปแล้ว
เป็นทีของฉันที่จะได้เฉิดฉาย
เจ้าหลี่ลายนักไหม
ฟินฟินเลยจ้ะหนูชาย
เฮ้ยเบ่งมั่ง
ไม่จ้ะดูปากนะไม่
ได้นั่งพี่จัดการมัน
ดักกี้จะทำอะไรได้ เฮ้ยมันลบหลู่เองอย่างหนักเลยอะ
ได้ยินแล้วพูดแล้วของมันขึ้น
เพื่ออะไร
เจ็บมือ
เจ้าโง่
ฟินฟินค่ะ
รีดูอะไรอ่ะเฮ้ยดักกี้ทำอะไรอ่ะ
เอ๊ะหญิงแพรรี่ทำอะไรคะ
อ๋อเปล่าค่ะนาฬิกาหนูมันไม่ตรง
เฮ้ยทำไมเด็กพวกนี้นาฬิกาไม่ตรงกันนะ
ร้ายนะนะหล่อนน่ะ
แล้วที่คุณอ่ะ
ฉันใจดี
เหรอ
ฟ้าต้องเข้าข้างคนดี
แน่ใช่
เฮ้ยยังไม่เทศกาลเลยหัวหมูมาทำไมเนี่ย
บุลี่บุลี่ถ้ามันว่าฉันอย่างนี้ท่านผู้ชมปล่อยมันไว้ไม่ได้
เฮ้ยอย่าคิดอะไรนะขอดูก่อนสักห้านาที
ปากเองมันดีเกินไปขอโทษเดี๋ยวนี้
ไม่
ได้
คนอย่างพี่นิดนะเกิดมาไม่เคยกลัวใครและไม่เคยก้มหัวให้ใครด้วย
ข้าว่าเองเคยก้มหัวอยู่นะ
ให้แค่
ขนาดผม
ทำไมมันฟินอย่างนี้ฮะ
หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิเทเลทับบี้บอกไว้แบบนั้น
เฮ้ย
เอ๊ะกินการอะไรกันเด็กหญิงเทนนิสมือถืออะไรคะ
อ๋อนาฬิกาหนูไม่ตรงค่ะแล้วขึ้นมาตั้ง
อ้าวอีกแล้ว
หนูว่าเอาไปคืนครูดีกว่าค่ะ
เฮ้ยอย่า
จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
เกิดจะเป็นคนดีซะงั้น
เออว่า
แล้วพวกเราจะดูอะไรอ่ะ
จะแย่งฉันทำไม
ใครแย่ง
ฝากไว้ก่อนเธอต่อย
ฉันไม่ได้ชื่อต่อย หนูว่าคืนครูดีกว่าค่ะอยู่ไปนาฬิกาเพื่อนยิ่งเสีย
เออครูก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันสงสัยรูบิกจะทำให้นาฬิกาเพื่อนๆเสียเนาะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
เจ้านี่ เย้ หิวข้าว ฝากไว้ก่อนเจ้าโล
คนไม่ใช่ธนาคารเว้ยจุกรูจุกรู
นี่ครูค่ะ จะกินไหมข้าว
กินค่ะ
ไปสิ เอ๊ะแล้วใครแกล้งเรานะเนี่ย น้องๆหนักเรียนทางบ้านบอกครูส้มจี๊ดด้วยนะคะ
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
แผนเนียนดูโทรศัพท์ในห้องเรียน
ตอนนี้พวกเราก็มีเบื้องหลังให้ดูกันแล้วนะคะชื่อว่า
ช่องติดๆนี่ครับ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ